ค่ะ มาต่อนะคะ มั่งคั่งทั้งชีวิตของพี่ พัฒพล หรือคุณพอนั่นเองนะคะ อ่า มาต่อ อี พี ที่สองนะคะ วันนี้นะคะ คุณมีความรู้ทางด้านการเงินมากน้อยแค่ไหน อยากรู้ไหมว่าคุณมีความรู้ทางด้านการเงินมากน้อยแค่ไหน ผมมีคำถามเจ็ดข้อ มาให้คุณลองตอบดูครับ แม่พลอยต้องขออภัยนะคะ ภาษาอังกฤษแม่พลอยอ่านไม่ออกนะคะ แต่แม่พลอยจะอ่านภาษาไทยนะคะ เนี่ยภาษาอังกฤษนี่แม่พลอยอ่านไม่ออกนะคะ ข้อที่หนึ่งรู้จักไหมครับ ข้อสองรู้ไหมครับว่าตืดตืดภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ยแม่พลอยอ่านไม่ออกอยู่แล้ว ภาษาไทยแม่พลอยยังไม่ได้เรียนแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะ ถ้าทุกคน เดี๋ยวแม่พลอยจะถ่ายแล้วก็เอาไปไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ข้อสามกองทุน โอ้ยกองทุน ดอเด็กไม่หันอากาศ ซอซอโซ หมายความว่าอ่านยังไงเนี่ย กองทุน ดัตเหรอคะ ดัตนี่คือการลงทุนอะไร โอ้ย ข้อสามรู้จักกฎ เจ็ดสิบสองไหม ข้อห้ากฎร้อยยี่สิบอายุคืออะไร เกี่ยวกับการเงินอย่างไร ข้อหกรู้จัก ตราสารหนี้ไหมครับ รู้จักตราสารหนี้ไหมครับ ข้อเจ็ดถ้าเราจะจะเกษียณเหรอ อายุได้ต้องมีเงินเท่าไหร่นะคะ ข้อทั้งหมดนี้เดี๋ยวแม่พลอยถ่ายไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ แม่พลอยอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ บางคนอาจจะรู้ว่า เฮ้ย แม่พลอยอ่านอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า มาต่อเลยค่ะ ตอบ ตอบได้กี่ข้อครับ ถ้าตอบได้ไม่ครบ ไม่เป็นไร แต่ต้องตั้งใจอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบแล้วล่ะครับ เพราะในหนังสือเล่มนี้มีคำตอบไว้ให้ครบทุกข้อแล้ว รับรองว่าอ่านจบคุณจะมีความรู้ทางด้านการเงินมากขึ้น ซึ่งสามารถนำไปสร้างเงินให้เพิ่มมากขึ้น ได้อย่างแน่นอนนะคะเพื่อนๆอ่าอันนี้คือ อี พี ที่สองนะคะ เดี๋ยวแม่พลอยจะถ่ายแล้วก็ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆนะคะ พ่อแม่พลอยอ่ะเป็นคนแบบว่า ไม่ได้เรียนภาษาไทยเลย แล้วก็ภาษาอังกฤษยิ่งแย่ แต่แม่พลอยชอบอ่าน แต่มาวิเคราะห์ของตนเองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ บางคนอาจจะซื้อไปอ่านแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ทำตามแล้วก็คุณพลอนะคะ แต่แม่พลอยเนี่ยชอบอ่านหนังสือ และแม้ว่าอ่านภาษาไทยไม่ได้คล่อง เพราะว่าไม่ได้เรียนนั่นเอง และภาษาอังกฤษยิ่งแล้วใหญ่นะคะ ดังนั้นทุกข้อจากตั้ง อี พี นี้ไปแม่พลอยจะถ่ายรูปแล้วก็ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เพื่อนๆมาดูกันนะคะ บางท่านอาจยังเพราะว่ายังไม่ได้ไปซื้อหนังสือของคุณพลอมาอ่าน เพราะว่าคนเราอะต้นทุนไม่เท่ากันนะคะ กว่าจะได้หนังสือเล่มหนึ่งมาอ่าน ก็ต้องใช้งบ ถ้าว่างบมันไม่มากหรอก แต่บางท่านบางครอบครัวอาจจะบอกว่ามันมาก ถูกไหมนะ ดังนั้นแม่พลอยก็จะมาอ่านเป็น อี พี ให้เพื่อนๆดูแต่ละวันถ้าใครติดตาม แล้วก็ทุกหน้าของแม่พลอย เดี๋ยวแม่พลอยจะไปย้อนให้ อี พี หนึ่งนะคะ จะถ่ายแล้วก็ไปไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ เพื่อนๆค่ะนะดังนั้นอะเพราะว่าแม่พลอยเนี่ยก็อยากสื่อให้บางคนเนี่ยอาจจะว่าเออฉันก็อยากจะอ่านอะแต่ว่าต้นทุนฉันยังไม่เพียงพอนะคะ แต่แม่พลอยจะมาลงคลิปเป็น อี พี ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครชอบว่าแม่พลอยอ่านมีสาระน่ารู้ก็คอมเมนต์ให้แม่พลอยด้วย กดไลค์กดแชร์ให้แม่พลอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไป อี พี ที่สามนั่นเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีจ้า